ตื่นเต้นเรื่องชกบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ใช่กลัวแทบตาย
พ่อดูไม่กลัวซะหน่อย
ก็พ่อเป็นคนจะกลัวนี่
แต่พ่อก็ไม่เห็นต้องทำเลยนี่
แต่พ่อคิดว่าต้องนะ
ใช่รู้ไหมอยู่กับพ่อไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย คนมองผม แต่คนนึกถึงพ่อยิ่งมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทุกอย่างก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่
ไม่เห็นต้องเป็นอย่างนั้นเลย
อ๋อชัวร์เป็นสิ
ทำไมแกมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย
อะไรนามสกุลผมเหรอ ผมจะมีงานดีๆทำไงจะเป็นเหตุผลที่ดึงดูดคนเข้ามาหาผมแต่แรกแล้วตอนนี้ผมเริ่มจะมีอะไรแล้วพ่อผมเริ่มจะมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา เอาละผมอยากขอร้องว่าไม่ให้พ่อทำแบบนี้ได้ไหมมันจะจบลงแบบไม่มีอะไรดีกับพ่อเลยแล้วก็ไม่ดีกับผมด้วย
แกคิดว่าพ่อทำร้ายแก
ใช่แบบผมอ้อมไง
นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่พ่ออยากทำเลยนะ
ผมรู้ว่าพ่อไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลยแต่มันก็ออกมาเป็นแบบนั้นแล้วพ่อไม่แคร์เลยว่าคนจะคิดยังไงพ่อไม่หงุดหงิดบ้างเหรอที่คนเอาพ่อไปพูดล้อเลียนเป็นเรื่องตลกและผมก็พลอยติดร่างแหไปด้วยพ่อคิดว่าถูกแล้วเหรอ ใช่ไหม
แกคงไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้ แต่แกเคยตัวเล็กเท่านี้ พ่อเคยอุ้มแกแล้วบอกแม่แกว่าเด็กคนนี้จะเป็นเด็กที่ดีที่สุดในโลก เด็กคนนี้จะเป็นคนดีกว่าคนที่ใครๆเคยรู้จัก และแกก็โตขึ้นมาเป็นคนดีมากแค่ได้เฝ้าดูก็วิเศษแล้วทุกวันพ่อเหมือนได้รับสิทธิพิเศษ แล้วก็ถึงเวลาที่แกเป็นตัวเองขึ้นมาและออกไปสู่โลกและแกก็ทำได้ตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ แกเปลี่ยนไป แกหยุดเป็นตัวเองแกยอมให้คนเอานิ้วจิ้มหน้าผากแล้วก็บอกว่าแกไม่เอาไหน พออะไรๆยากขึ้นแกก็เริ่มมองหาอะไรที่จะกล่าวโทษอย่างความเป็นคนดัง พ่อจะบอกอะไรอย่างที่แกรู้อยู่แล้ว โลกไม่ได้มีแต่แสงแดดและสายรุ้งมันมีทั้งความโหดร้ายและหยาบคายมากพ่อไม่แคร์หรอกว่าแกแกร่งแค่ไหนมันจะซ้อมแกจนทรุดและกดแกอยู่อย่างนั้นตลอดไปถ้าแกยอมมันแกพ่อไม่มีใครหรอก ที่ชกได้หนักเท่าชีวิตแต่ไม่เกี่ยวว่าแกหมัดหนักแค่ไหนแกรับหมัดได้หนักแค่ไหนต่างหากล่ะและลุยต่อไปข้างหน้าแกรับได้แค่ไหนและลุยต่อไปข้างหน้า ชัยชนะต้องแบบนั้นแหละ เอาละถ้าแกรู้คุณค่าตัวเองก็ทำตัวให้สมคุณค่าที่แกมีแต่แกต้องเต็มใจรับหมัดพวกนั้นไม่ใช่แกนั่งชี้นิ้วบอกว่าแกไม่ได้อยู่ในที่ที่แกต้องการเพราะเขาหรือเธอหรือใครก็ตาม คนขี้ขลาดทำกันแต่ไม่ใช่แก แกดีกว่าคนพวกนั้น พ่อจะเป็นคนที่รักแกเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แกเป็นลูกพ่อและเป็นเลือดเนื้อ แกเป็นสิ่งดีที่สุดในชีวิตของพ่อ แต่ถ้าแกไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองแกก็เหมือนยังไม่มีชีวิต อย่าลืมแวะไปเยี่ยมแม่บ้างนะ